ขอถวายความเคารพนะครับสำหรับผู้บริหารครูบาอาจารย์ประจำหลักสูตรที่เป็นฝ่ายบรรพชิตทุกท่านนะครับผมแล้วก็ขอเจริญพรครูบาอาจารย์เจ้าหน้าที่ฝ่ายคฤหัสถ์ทุกท่านครับก็เข้าระบบไหมสำหรับส่วนงานที่ใช้ EdPEx นะครับผมอาจจะเยอะหน่อยนะครับอย่างเช่นบัณฑิตวิทยาลัยนี่ครับคล้ายๆกันครับของ EdPEx นี่ครับผมผลการประเมิน EdPEx ผลการประเมิน EdPEx ก็นี่ครับก็คือเพิ่มข้อมูลเหมือนกันครับผลการดำเนินงาน ซาแล้วก็ผลการตรวจประเมินของกรรมการนี่ครับผมคะแนนผลการตรวจประเมินนี่ครับผลการประเมิน EdPEx จะอัปโหลดหรือว่าจะส่งจะแชร์ลิงก์ก็ได้รายงานผลการตรวจประเมินนี่เราขอเลยนะครับผลการดำเนินงานก็เขียนให้นะครับผมแล้วก็ผลการตรวจประเมินของกรรมการเมื่อก่อนเราเราไม่ได้เก็บไว้เราไม่มีข้อมูลนะครับของปีที่ผ่านมานะครับทั้งของเอ่อของน่านกับของ ไอ บี เอส ซี เราไม่มีข้อมูลตัวนี้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เก็บข้อมูลไว้แต่ว่าปีนี้นะครับส่วนงานเพิ่มขึ้นเป็นสิบเอ็ด สิบสองส่วนงานนะครับเราอยากขอเก็บไว้นะครับผมเวลาที่ผู้หลักผู้ใหญ่ขอข้อมูลอย่างเงี้ยเราจะได้มีเอกสารตัวนี้ส่งให้ท่านครับหรือหรือจะสรุปข้อมูลส่งให้ท่านได้ครับผมต่อไปก็ตัวบ่งชี้มหาวิทยาลัยกลุ่มสีนะครับที่เราอยากให้ส่วนงานที่ใช้ EdPEx เพราะว่าข้อมูลตัวนี้นะครับผมมหาตัวชี้วัดมหาวิทยาลัยกลุ่มสีนี่ครับมันจำเป็นต้องใช้ในการตรวจประเมินระดับสถาบันครับผมเรียนครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับคือตัวบ่งชี้มหาวิทยาลัยกลุ่มสีนะครับมันจะต้องเอาไปใช้ในการตรวจประเมินระดับสถาบันถ้าเกิดครูบาอาจารย์ไม่เอื้อข้อมูลตัวนี้นะครับยากเลยครับเพราะว่าส่วนงานต้องเข้าใจว่าส่วนงานที่ใช้ EdPEx นะครับมีแต่ส่วนงานระดับท็อปเท่านั้นเลยนะครับผมอันนี้ไม่ได้ไม่ได้แกล้งยอนะครับผมก็คือส่วนงานที่มีผลการดำเนินการที่ดีนะครับถึงมาใช้ EdPEx เนี่ยถ้าเกิดขาดข้อมูลตัวนี้ไปนะครับเวลาเราจะต้องไปประเมินระดับสถาบันในข้อมูลที่สำคัญสำคัญเนี่ยหายไปเยอะมากเลยครับผมอันนี้สำนักงานประกันอยากขอร้องเลยนะครับผมไม่ใช่ขอร้องอ่าขอร้องนะครับขอร้องแกนมาครับเหมือนนะครับผมช่วยกรอกให้ด้วย <laughs> อ่าตัวบัญชีที่ หนึ่งจุดสอง ก็จะเป็นเรื่องของสัดส่วนหน่วยกิตสัดส่วนหน่วยกิตนี่ครับถ้าเกิดหลักสูตรทุกหลักสูตรกรอกเข้ามาเห็นไหมนี่ครับมีบางหลักสูตรสันติศึกษายังไม่ได้กรอกเข้ามานะครับก็ยังไม่มีคะแนนเห็นไหมครับหน่วยกิตที่มุ่งเน้นเนี่ยครับอันนี้ อ่า มีบางหลักสูตรอย่างเงี้ยผมผมไม่ได้ผมไม่ได้ประจานนะ ช่วยไปแก้หน่อยนะครับเนี่ย ระดับระดับบัณฑิตศึกษาไม่มีหลักไม่มีหน่วยกิตถึงร้อยแปดสิบสามหน่วยกิตแน่นอนครับ ช่วยไปแก้ให้ถูกต้องด้วยนะครับดุษฎีบัณฑิตสาขาปรัชญาเนี่ยครับ แล้วก็ อาหนึ่งจุดสองนะครับผม ต่อไปก็หนึ่งจุดห้าก็จะเป็นเรื่องของความเชี่ยวชาญบุคลากรด้านพุทธศาสนาหรือพัฒนาคุณธรรมนะครับ ก็คือ อาอาจารย์ที่มีคุณวุฒิทางศาสนา หรือเชี่ยวชาญด้านการศาสนาเนี่ยครับ อาจารย์น่าจะถ้าเกิดได้ฟังอบรม อบรมไอ้ตัวบ่งชี้เนี่ยก็ระดับหลักสูตร อาจารย์น่าจะได้ฟังอาจารย์ผู้ช่วยท่าน บรรยายเรียบร้อยแล้ว ผมก็คงจะไม่มารี replay ในตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมอาจจะไม่ช่ำชองเหมือนกับท่าน ครับผม หนึ่งจุดแปด ก็จะเป็นเรื่องผลการประเมินบัณฑิตที่มีคุณลักษณะ ทางสติปัญญาและคุณธรรมนะครับ ก็เหมือนข้อ สองจุดสาม ในระดับหลักสูตรนั่นแหละครับผม เหมือนเหมือนกันครับมันจะดึงข้อมูลมาจากระดับหลักสูตรเหมือนกันถ้าหลักสูตรเขากรอกเข้าไป สองจุดสาม ก็จะเป็นเรื่องงบประมาณ ทุนสนับสนุนจากวิจัยนะครับที่ อ่าที่ สนับสนุนงานวิจัย ทุนสนับสนุนวิจัยหรืองานบริการวิชาการที่ได้รับจากแหล่งภายนอกนะครับ สองจุดสองจุดห้า ก็จะเป็นเรื่อง จำนวนชิ้นงานและโครงการวิจัย หรือนวัตกรรมที่สร้างองค์ความรู้เพื่อพัฒนาจิตใจและสติปัญญาคุณธรรม ด้วยหลักพระพุทธศาสนาประสานกับหลักวิชาการนะครับ นี่ครับ วิธีการกรอกก็คล้ายๆกับระดับหลักสูตรนะครับ แล้วก็ สองจุดหก ก็จะเป็นเรื่องงานวิจัย พัฒนาองค์ความรู้หรือนวัตกรรมทางพุทธศาสนาที่นำไปใช้ประโยชน์ สามจุดสาม ก็คือ จำนวนบุคลากรที่มีบทบาทหรือผลงานที่ได้รับการอ้างอิงนี่ครับผม ก็มีเกณฑ์ยังไงบ้างนะครับ ก็ได้บรรยายไปแล้วในระดับหลักสูตร แล้วก็ ห้าจุดหก นี่ครับ มันเป็นเกณฑ์ตัวบ่งชี้ ตัวบ่งตัวชี้วัดกลุ่มสีนะครับผม อันนี้ อันนี้ก็เป็นของกลุ่มสีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องการคะแนน เหมือนกันครับ อยากให้ทุกส่วนส่วนงานที่ใช้ EdPEx นี่กรอกเข้ามาด้วยครับ ห้าจุดเจ็ด ก็จะเป็นผลงานวิชาการที่เกิดจากความร่วมมือกับเครือข่ายนี่ครับ นี่แหละครับ เป็นตัวบ่งชี้ของมหาวิทยาลัยกลุ่มศรีที่สำนักงานประกัน อยากให้ส่วนงานนะครับ ขอขอความกรุณาขอความอนุเคราะห์ครับ ให้ส่วนงานช่วยกรอกเข้ามานะครับผม ครับผม มีข้อคำถามไหมครับผม ไม่ได้เยอะมากใช่ไหมครับ มีไหมครับผม
มีประเด็นคำถามไหมครับในห้องซูมครับ
คำถาม
ถ้าตามไม่ทันตรงไหนก็สามารถสอบถามอาจารย์วิทยากรได้นะครับ เงียบแสดงว่าไม่มีครับอาจารย์ครับผมรบกวนพระอาจารย์ต่อต่อได้เลยครับ
ครับผม อันนี้ก็คือระบบที่ต้องการรวบรวมข้อมูลจากหลักจากส่วนงานที่ใช้ EdPEx นะครับผมในเว็บ MCU E-SAR Username Password ก็ได้ส่งให้เรียบร้อยแล้วนะท่านตุล
ส่งไปหมดแล้วครับ
ครับผมถ้าหรือถ้าเกิดยังไม่มี Username Password ก็ติดต่อกับประสานงานกับท่านวิทูลได้ครับผม ต่อไปก็เป็นเรื่องของ เช นะครับผม ไปที่เว็บสำนักงานประกันนะครับผมสำนักงานประกันแล้วก็ CHE Online แล้วก็นี่ครับ เว็บไซต์ CHE Online สองห้าหกเจ็ดนี่ครับ เราจะไปที่ส่วนงานที่ ที่ใช้ EdPEx นะครับ เลือกมหาวิทยาลัยกำกับของรัฐอันนี้ แล้วก็สถาบันก็คือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย แล้วก็ username password ที่สำนักงานประกันส่งให้นะครับผมอันนี้เป็นเรื่องของ EdPEx แล้วนะครับ เอ ยู เอ็น คิว เอ ไม่เกี่ยวแล้วนะครับผม เอ ยู เอ็น คิว เอ จบตั้งแต่เว็บเอ่อเอ่อ MCU E-SAR แล้วครับผมสิ่งที่เวลาอาจารย์ล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วสิ่งที่อาจารย์จะต้องทำให้สมบูรณ์แบบที่สุดอันดับแรกก็คือฐานข้อมูลอ่าไปที่ตัวนี้ก่อนครับผมไปที่รูปเฟืองก่อน ไปที่รูปเฟืองก่อนนะครับเวลาอาจารย์ล็อกอินเข้ามาได้ขอขอความกรุณาอาจารย์ไปที่รูปเฟืองก่อน แล้วก็กำหนดกลุ่มสถาบันการศึกษานี่ครับข้อสองกับกำหนดกลุ่มสถาบันอุดมศึกษาครับเห็นไหมครับเดี๋ยวขยายหน่อยนี่กำหนดกลุ่มสถาบันอุดมศึกษาแล้วก็เลือกเป็นคศที่มูลนิธิทางระดับปริญญาตรีครับบันทึกต่อไปก็ย้อนกลับไปครับไปที่รูปเฟืองใหม่ทีนี้เราก็ไปดูได้ดูสถานะการส่งรายงานระดับหลักสูตรครับมหาวิทยาลัยนักของรัฐแล้วก็แสดงข้อมูล มันจะแสดงข้อมูลเฉพาะหลักสูตรที่เป็นเกณฑ์ห้าแปดนี่ครับอันนี้เป็นของบัณฑิตวิทยาลัยบัณฑิตวิทยาลัยต้องเวลาจะต้องตรวจสอบว่าหลักสูตรเนี่ยมีการส่งสถานะการส่งเป็นไงบ้างส่งได้ยังต้องส่งให้เรียบร้อยทุกหลักสูตรนะครับผมแล้วก็มีคะแนนเรียบร้อยแล้วก็ ถ้าผ่านก็ต้องระบุว่าผ่าน นี่ครับผม อันนี้สำคัญมากต้องตรวจสอบระดับหลักสูตรให้เขากรอกข้อมูลให้เรียบร้อยก่อนครับผม ประการแรกสำคัญเลยตอนที่อาจารย์ล็อกอินเข้ามา ต่อไปก็ไปดูประเด็นต่อไปครับ กำหนดคณะกรรมการประเมินระดับคณะครับ ประเด็นต่อไปก็คือกำหนดคณะกรรมการประเมินครับ อันนี้มันเป็น อันนี้มันเป็นอ่า EdPEx ใช่ไหม ไม่แน่ใจว่า EdPEx นี่ ถ้าเกิดอาจารย์ค้นหาแล้วเจอกรรมการครับอาจารย์ก็ add เข้าไปแต่ถ้าไม่แต่ถ้าไม่เจอผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ มันจะมีผลเสียยังไงหรือเปล่าแต่ผมเข้าใจว่ากรรมการที่ประเมิน EdPEx เนี่ยส่วนมากก็จะเคยเป็นกรรมการตรวจประเมินระดับ ประเมิน ของสกอมาก่อนน่าจะมีชื่ออยู่ในเรียบในนี้ใน list เรียบร้อยแล้วเหรอครับผม ก็ให้อาจารย์เพิ่มเข้ามาอย่างเช่น อาจารย์อะไรครับ อาจารย์เฉลิมเกียรติ อาจารย์อา
สวรักษ์
อาจารย์ไอ อะไรนะอาจารย์ที่มาอบรมของเราชื่ออะไรนะ
สวรักษ์ครับ
ลืมชื่อแล้ว
สวรักษ์
ไม่ที่เป็นผู้ชายนะ
นิคมครับนิคม
เออนิคมอ๋อโอเค
ครับ
กิติพงศ์
นี่ครับ ชื่ออาจารย์นิคมปรากฏก็ add เข้าไปนะครับผมท่านเป็นประธานก็ อาจารย์กิติพงศ์ นะครับถ้าเกิดท่านเป็นสถานะเป็นกรรมการก็เป็นกรรมการถ้าเป็นกรรมการและเลขานุการก็เลือกเป็นกรรมการและเลขานุการครับพอครบทั้งสามท่านแล้วใช่ไหมตรวจตรวจ EdPEx กี่ท่านนะครับผม สามหรือห้า พอครบทุกท่านแล้วก็กดบันทึกแค่นั้นเองครับผมโอเคครับ อ่าประเด็นที่ผมให้อาจารย์กรอกก็มีหนึ่งครับ กำหนดกลุ่มสถาบัน กำหนดกรรมการ แล้วก็เรียกดูสถานะการส่งรายงานระดับหลักสูตร ครับผม ต่อไปก็เป็นเรื่องของ อ่านี่ครบแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของข้อมูลพื้นฐานครับ ข้อมูลพื้นฐานนี่ครับที่อาจารย์จะต้องกรอกนะครับก็คือนี่ครับคลิกเลย แล้วก็คลิกอย่างนี้นะครับผม คลิกตัวเมนูหลักนี่เลย แล้วก็ บันทึกข้อมูลระดับคณะ นะครับ แล้วก็แก้ไข จำให้ดีนะครับคลิกตัวแรก บันทึกข้อมูลระดับคณะแล้วก็แก้ไข กรอกเข้าไปเลยปริญญาตรีของท่านมีกี่หลักสูตรโทมีกี่ปบัณฑิตมีกี่หลักสูตรโทมีกี่หลักสูตรเอกมีกี่หลักสูตร ถ้าไม่มีครับอย่างเช่นปบัณฑิตไม่มีเราก็ใส่เลขศูนย์ไป เนี่ย บัณฑิตวิทยาลัยไม่มีปริญญาตรีก็ใส่เลขศูนย์ พอบัณฑิตกี่หลักสูตรปริญญาเอกกี่หลักสูตรพอครบแล้วก็กดบันทึกนี่ครับ ก็ทำไปเรื่อยๆเนี่ยครับทำทุกส่วนงาน จำนวน หลักสูตรที่จัดการการเรียนการสอนนอกสถานที่ตั้ง นอกสถานที่ตั้งก็ห้องเรียนและหน่วยวิทยาบริการ ตอนนี้มีอยู่แค่สามส่วนงานที่ยังมีห้องเรียนกับหน่วยวิทยาบริการก็คือนครศรีธรรมราช อะไรอีกนครสวรรค์กับพิษณุโลกนะครับผม อันนี้นับนับจำนวนหน่วยกิตนะครับผม อย่างเช่นของนครศรีธรรมราช ก็ปริญญาตรีของ จังหวัดห้องเรียนสงขลามีกี่มีสองหลักสูตรอย่างนี้ครับ ปริญญาโทมี ไม่มีอย่างนี้ครับก็ใส่ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ศูนย์อย่างนี้ไปเลยแล้วก็บันทึก ครับผม จำนวนนักศึกษาครับ จำนวนนักศึกษาทั้งหมดนี่ครับ คลิกแก้ไขบัณฑิตวิทยาลัยปริญญาตรีมีเท่าไหร่โทเอกเท่าไหร่ครับ ก็ใส่เข้าไป จำนวนอาจารย์ตำแหน่งทางจำแนกตาตาม ตำแหน่งทางวิชาการและคุณวุฒิการศึกษา ก็คลิกหัวเรื่องครับ แล้วก็แก้ไข ใส่เข้าไปครับผม อันนี้ปริญญาตรีใช่ไหมครับอันนี้ปริญญาโทอันนี้ปริญญาเอกต่อไปก็ที่ดำรงตำแหน่งอาจารย์ ที่ดำรงตำแหน่งอาจารย์หมายถึงคุณวุฒิที่เป็นอาจารย์เพียวๆไม่มีตำแหน่งทางวิชาการนะครับผม อย่าสับสนนะครับ แล้วก็ อาจารย์ที่ดำรงตำแหน่งทางผู้ช่วยตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ก็คือ เฉพาะอาจารย์ที่มีคุณวุฒิผู้ช่วยทางวิชาการ รองวิชาการศาสตราจารย์ก็เหมือนกันครับผม คุณวุฒิอาจารย์ประจำหลักสูตร อาจารย์ประจำหลักสูตร ก็คืออาจารย์ประจำหลักสูตรทั้งหมดนั่นแหละครับผม หลักสูตรของท่านไม่กี่หลักสูตรแล้วมีอาจารย์ประจำหลักสูตรกี่ท่านก็ใส่เข้าไปครับ เหมือนกันกับเมื่อกี้ อ่า อันนี้ จำนวนอาจารย์ประจำหลักสูตรที่มีดำรงตำแหน่งทางวิชาการก็ อาจารย์ที่ดำรงตำแหน่งทางวิชาการของส่วนงานทั้งหมดนั่นแหละครับก็ใส่เข้าไป ผลงานวิชาการ นี่ครับมีผลงานวิชาการอะไรบ้าง การมีงานทำของบัณฑิตถ้าเป็นถ้าเป็นส่วนงานที่เป็นที่มีหลักสูตรปอตรีนะครับ อาจารย์ต้องไปรวบรวมข้อมูลมาจากทุกหลักสูตรนะครับก่อนที่จะมากรอก อาจารย์ไปรวบรวมมาเลยของ ทุกหลักสูตรปอตรีนะครับผม สมมติว่าบัณฑิตที่ ระดับปริญญาตรีอาจารย์จบกี่คนจบสองร้อยอาจารย์ก็ต้องกรอกสองร้อยเข้าไป ครับ ต่อแบบสำรวจมีเท่าไหร่ สมมติว่าจบสองร้อยต่อแบบสำรวจ ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบก็กรอกเข้าไป อ่าตัวนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องประเด็นข้อตัวนี้นะ ประเด็นตัวนี้เดี๋ยวผมทำให้ดู อืม เรื่องการ การเช็คข้อมูลนะครับอาจารย์เช็คข้อมูลให้ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม ก่อนที่อาจารย์จะ กรอกเข้าไป ในเรื่องการมีงานทำของบัณฑิตนี่ครับผม อันนี้ผม ถือว่าเป็น A ใช่ไหมครับ อันรู้เหมือนว่าผมจะเคยทำไปแล้ว ผมเคยทำไว้แล้ว เราให้มูลดูข้อมูลที่เคยทำไว้ นี่ครับผมผมเคยทำไว้เรียบร้อยแล้วข้อมูลตัวนี้ นี่ครับเวลาอาจารย์ เวลาอาจารย์ตรวจสอบข้อมูลผู้มีงานทำนะกรอกข้อมูลผู้มีงานทำนะอาจารย์เช็คดูก่อนนะครับ จำนวนบัณฑิตปริญญาตรีทั้งหมดใช่ไหมครับผม ทำให้เป็น A จำนวนบัณฑิตปริญญาตรีที่ตอบแบบสำรวจผมใช้แทนว่า B ที่เหลือนะครับรายการที่เหลือเนี่ยครับ ก็จะเป็น C D E F G H I นะครับ มันมีหลักว่า B นี่ครับจะต้องไม่มากกว่าหรือเท่ากับ A ครับผม จะต้องไม่มากกว่าหรือเท่ากับ A นี่ครับ B นี่ผู้ตอบแบบนิสิตจบสองร้อยอาจารย์มีผู้ตอบแบบสำรวจสองร้อยยี่สิบอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องนะครับต้องน้อยกว่าสองร้อย แล้วทีนี้ C D E F G H I นี่ครับนี่ข้อมูลพวกนี้รวมกันแล้วจะต้อง เท่ากับ หรือน้อยกว่า B นะครับจะต้องไม่มากกว่า B หรือเท่ากับ B คือจำนวนผู้ตอบแบบสำรวจ นี่ครับมีหลักแค่นี้ครับผม นี่อันพวกนี้รวมกันแล้วจะต้องเท่ากับตัวนี้นะครับหรือน้อยกว่าก็ได้ แต่จะต้องไม่มากกว่า B โอเคครับอันนี้คือข้อมูลเวลาอาจารย์กรอกข้อมูลผู้มีงานทำ เอาผมส่งให้ในกลุ่มแล้วกัน ต่อไปก็เป็นเรื่อง ต่อไปก็เป็นเรื่องผลการ ผลงานทางวิชาการของผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ถ้าส่วนงานไหนมีผู้ศึกษาระดับปริญญาโทอาจารย์ก็กรอกเข้ามานะครับ นิสิตปริญญาโทมีเท่าไหร่ ผลงานของนิสิตปริญญาโทมีเท่าไหร่อาจารย์ก็กรอกเข้ามา ผลงานของนิสิตปอเอกนี่ครับ นิสิตปอเอกมีเท่าไหร่ผลงานมีเท่าไหร่ก็กรอกเข้ามานะครับ กรอกทีละอันนี้รู้สึกว่าจะต้องกรอกทีละรายการนะ แก้ไขแล้วก็ใส่ตัวเลขเข้ามา กรอกทีละรายการครับ แล้วก็นักศึกษาเต็มเวลาเทียบเท่า อันนี้ F test จำนวนเงินสนับสนุน ผลงานวิชาการของอาจารย์ประจำและนักวิจัย ก็เหมือนกันครับ อาจารย์หมายถึงอาจารย์ทั้งหมดของส่วนงานนะครับบวกกับนักวิจัยมีผลงานอะไรบ้างก็กรอกเข้ามา กรอกจำนวนเข้ามาครับ อันนี้ก็คือข้อมูลพื้นฐานนะครับผม ในส่วนของข้อมูลพื้นฐานไม่มีปัญหานะครับผม พอจะเข้าใจกันเนี่ยเอ่อไอตัวนี้นะครับผม มันจะมีประเด็นอยู่ตรงนี้ก็คือ มันจะมีคำว่ากลุ่ม สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ กลุ่มอ่า สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพกลุ่มสาขามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์เวลาเรากรอกนะครับอย่างเช่นบทความบทความวิจัยหรือบทความวิชาการฉบับสมบูรณ์สมบูรณ์ที่ตีพิมพ์ในรายงานสืบเนื่องจากการประชุมวิชาการระดับชาติเวลาอาจารย์กรอกให้อาจารย์กรอกในช่องนี้นะครับ กลุ่มมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ อาจารย์มีผลงานกี่ชิ้นเช่น ยี่สิบชิ้นตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์ เราเราอยู่ในกลุ่มนี้นะครับมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์อันนี้คนที่อยู่มานานคนที่ทำงานประกันสำนักงานประกันอ่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬามานานอาจจะเข้าใจเยอะ แต่สำหรับท่านที่เข้ามาบุคลากรใหม่นะครับหรือครูบาอาจารย์ที่เพิ่งเข้ามา ทำงานในด้านนี้นะ ก็คือ อ่ามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์นะครับอยู่ในกลุ่มวิชามนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ครับ ให้กรอกในช่องนี้เท่านั้นนะครับผม ช่องนี้ไม่ต้องไปกรอกครับใส่เลขศูนย์เข้าไปเลย แล้วก็กดบันทึกครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับให้ครบทุก อ่าทุกประเด็นครับ อันไหนไม่มีก็ใส่เลขศูนย์เข้าไปครับอย่างเช่นประเด็นนี้ไม่มีก็ใส่เลขศูนย์เข้าไป ผลงานสร้างสรรค์ของเราก็ไม่มีไม่น่าจะมี ก็ใส่เลขศูนย์เข้าไปให้หมดครับ แก้ไขเราก็ใส่เลขศูนย์เข้าไปแล้วก็บันทึกครับ พอเรากรอกครบทุกรายการเรียบร้อยแล้วพอเราไปดู ตัว home นี่ครับไปดู home รายการนี้จะต้องเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ารายการไหนที่เรายังไม่กรอกก็ไปกรอกให้เรียบร้อยนะครับกรอกให้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ครับผมอันนี้ก็คือข้อมูลพื้นฐาน ประเด็นข้อมูลพื้นฐาน มีประเด็นสอบถามไหมครับ มีไหมครับผม ดรสมคิด
ครับผมไม่มีครับพระอาจารย์ไม่มีอันนี้ก็น่าจะเหมือนเหมือนปีที่ผ่านมาครับอาจารย์น่าจะพอได้อยู่
สอบถามไหม ไม่มีแล้วครับผม ต่อไปก็ไปที่รายงานผลการประเมินครับผม รายงานผลการประเมิน อันนี้ ก็ คล้ายๆกับที่ให้กรอกใน อี ซา นะครับเป็นข้อมูลชนิดเดียวกัน เวลาที่อาจารย์กรอก ชื่อเกณฑ์การประเมินอาจารย์ก็ใช้คำว่า EdPEx หรือจะใส่ภาษาไทยเขาด้วยเขาเรียกว่าเกณฑ์อะไรนะ ผมจำไม่ค่อยได้สักทีเลยเกณฑ์อะไรนะ เกณฑ์ EdPEx ย่อมาจาก เกณฑ์การประเมินเพื่อความเป็นเลิศนะ
เกณฑ์การประเมินเพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศ
อ่าเกณฑ์อาจารย์ก็พิมพ์ใส่แล้วกัน แล้วทีนี้ตรงนี้ก็ รายงานของการดำเนินงาน ปีการศึกษา เขียนเกริ่นให้เขาหน่อยครับ เขียนเกริ่นให้อ่า เขียนเกริ่นให้ทาง นี่ครับ ในปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีการดำเนิน งานประกันคุณภาพตามกระบวนการอะไรอีก ตามกระบวนการ EdPEx ตามเกณฑ์ EdPEx นี่ครับว่าไป EdPEx อ่า ประกันคุณภาพ การ ศึกษาโดยใช้เกณฑ์ การประเมินการศึกษา เกณฑ์ EdPEx นะครับเกณฑ์ เกณฑ์ EdPEx ใส่ภาษาไทยก่อนก็ค่อยมาใส่ EdPEx นะครับ นี่ครับก็ได้ดำเนินการตรวจประเมินตรวจประเมิน
เกณฑ์คุณภาพการศึกษาเพื่อการดำเนินการที่เป็นเลิศครับผม
ครับผมตรวจประเมิน ประเมินณวันที่มีการตรวจได้แก่ผลการตรวจประเมินตามตารางนี่ครับก็ใส่ตารางเข้ามา ใส่ตารางผลการตรวจประเมิน อ่า ครับตารางใส่เข้ามา แล้วก็เอกสารหลักฐานประกอบที่เราต้องการก็จะมีอยู่สองรายการก็คือ ก็คือเล่มซานะครับผม ก็แนบเล่มซามาครับ ใส่ลิงก์นะครับวิธีใส่ลิงก์ก็คือ นี่ครับ ถมดำนะครับ เมื่อก่อนชอบพูดว่าถมดำนะครับ แล้วก็ใส่ลิงก์เข้ามาก็ก๊อปลิงก์มาใส่นี่ครับ Google Drive นะแชร์จาก Google Drive นะครับมาใส่ตรงนี้ หรือถ้าเกิด อัพขึ้นเว็บไซต์เซิร์ฟเวอร์ของเว็บไซต์แล้วก็ก๊อปลิงก์มาใส่ตรงนี้ก็ได้ครับก๊อปลิงก์มาวาง นี่ครับพอพอวางลิงก์แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวอย่าง นี่ครับก็จะขึ้นเป็นสีเขียว รายงานผลการประเมินนะอันนี้รายงานผลการประเมิน โดย โดยใช้เกณฑ์ก็ว่าไป ก็นี่ครับ ก็แนบลิงก์ครับผม แนบลิงก์จาก Google Drive หรือจากเว็บไซต์ก็ได้นำมาวางใส่ตรงนี้ครับ แล้วก็กดโอเค อันนี้ผมไม่ได้ใส่ คล้ายๆกันครับ ก็ประมาณนี้ครับผม
ครับกดอัปเดตให้ด้วยครับอาจารย์กดอัปเดต
แล้วก็กด แล้วก็กดอัปเดตอ่าก็กดอัปเดตนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือ อยาก อยากจะ เตือนนะครับผม ถ้าเกิดข้อมูลทุกอย่างยังไม่เรียบร้อยอย่าเพิ่งไปยืนยันการส่งนะครับผม ถ้ายังไม่ยืนยันถ้ายังไม่เรียบร้อยทั้งข้อมูลพื้นฐาน แล้วก็ ตัวนี้นะครับแล้วก็ หลักสูตรเขาก็ยัง ทำข้อมูลไม่เสร็จนี่ครับเนี่ย หลักสูตรนี่ครับ หลักสูตรของส่วนงานนี่ครับเขายังรายงานไม่เสร็จนี่ครับ อย่าเพิ่งรีบไปอัปเดตนะครับผมอย่ารีบอย่ารีบเพิ่งไปกดส่งนะครับ อย่าเพิ่งไปกดส่งรอให้ทุกอย่างเรียบร้อยก่อนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกอย่างเนี่ยครับอันนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเรียบร้อยอาจารย์ค่อยมากดส่ง ตรงนี้ครับผม แล้วก็ขอให้กดส่งก่อน เดือนตุลาคม ภายในเดือนกันยายนขอให้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับผมทั้งหลักสูตรทั้ง EdPEx นี่ครับที่กรอกใน CHE QA Online นะครับขอให้เสร็จภายในเดือนกันยายนครับที่จริงแล้ว ที่จริงถ้าเกิดไปถามรองสูรองสูก็จะบอกขอให้เสร็จภายในเดือนสิงหาคมแต่ผมย่นผมผมขยายเวลาออกให้เป็นเดือนกันยายน ทำให้เสร็จทุกอย่างนะครับผมก่อนที่จะยืนยันการส่ง โอเคครับผม สำหรับ EdPEx ที่กรอกใน CHE QA Online ก็มีประมาณนี้ มีข้อสงสัยอะไรไหมครับผม ไม่มีเนาะทำอยู่ทุกปีอยู่แล้วครับผม
อาจารย์นิดนิดนิดนึงครับอาจารย์อันนี้ก็ไม่ได้สงสัยประเด็นต่างๆอาจารย์ถ้าเป็นเกณฑ์เอเปกของของบัณฑิตวิทยาลัยครับต้องหลังจากประเมินเสร็จใช่ไหมอาจารย์พวกผมค่อยค่อยค่อยมากรอกโอเค
ใช่ต้องล้าง ต้องล้างประเมินเสร็จเพราะว่าเราต้องการไอ้รายงานผลด้วยนะครับ
ครับผม ผล ครับได้ได้ครับ
ใช่ รายงานผลการตรวจประเมินด้วย เพราะว่าทุกส่งงานตรวจประเมินปีนี้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับอาจารย์
ครับผม โอเคครับ มีท่านอื่นจะถามสอบถามไหมครับ มีไหมครับ คงไม่มีปัญหา
น่าจะชัดเจนครับอาจารย์เพราะว่า
ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ
ครับเพราะว่าทุกท่านก็เคยกรอกในระบบมาอยู่แล้ว
อ่าผ่านประสบการณ์การกรอกมาแล้วสองปีแล้ว ครับเพียงแต่ปีนี้พิเศษหน่อยก็คือต้องรายงานผลการประเมินด้วยครับ ครับผมถ้างั้นก็ ก็คงจะ เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับผมที่มาร่วมรับฟังเสียสละเวลามาร่วมรับฟังทั้งที่บางส่วนงานก็ยังตรวจประเมินอยู่ ครับผม
ในนามผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วิทยากรนะครับ พระมหาสุรศักดิ์ธีระวังโสนะครับ ที่ท่านได้เมตตามาเป็นวิทยากรให้ความรู้ในวันนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะขอถ่ายภาพหมู่ กันเป็นที่ระลึกหน่อยนะครับรบกวนทุกท่านเปิดกล้องให้ด้วยนะครับ เปิดกล้องทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวกำลังบันทึกภาพอยู่นะครับ ลำดับต่อไปขอนิมนต์ผอนะครับพระมหาสุรศักดิ์ธีรวังโสได้เป็นประธานในการกราบลาพระรัตนตรัยนะครับ เป็นลำดับสืบไปครับผม
พร้อมกันเลยนะครับผมอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ครับขอบพระคุณทุกท่านครับผม